สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางของลาวพัฒนาวันที่ แปด ธันวาคม หกแปด นะครับ เป็นสูตรระยะสั้นเหมือนเดิมนะครับ มาดูวิธีการทำด้วยกันนะครับ เป็นวิธีการง่ายๆ สูตรนี้น่าสนใจนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกแปด วิธีการนะครับนำตัวเลข สี่ ตัวของลาวพัฒนาในวันนี้มาหารกับเลข เจ็ด คำตอบที่ได้นั้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ว่าในกรอบสีแดงก็คือเลข แปด กับเลข หก ในตำแหน่งนี้นะครับ จะถูกนำมานับขึ้นนับลงนะครับ เลข แปด นับขึ้นนับลงอย่างละ หนึ่งตำแหน่ง เลข หก นับลง หนึ่งตำแหน่งนะครับ ตัวเลขจะมีอยู่ ห้า ตัวนะครับ ก็คือเลข เก้า เลข แปด เลข เจ็ด เลข ห้า เลข หก นำมาจัดเรียงจากจำนวนน้อยไปหาจำนวนมากนะครับ จะได้เลข ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เพื่อที่จะเป็นการง่ายในการจับคู่นะครับ มาดูตำแหน่งเลขเด่นก็คือเลข เก้า ตัวเลข สอง ตัวนะครับ จะใช้เลขเด่นตัวเดียวเลข เก้า จับคู่กับเลข แปด เท่านั้นนะครับ ตัวเลข สอง ตัวจะมี หนึ่ง ชุดเท่านั้นนะครับ แล้วก็การจับคู่เป็นตัวเลข สาม ตัวจะใช้ตัวเลข สอง ตัวที่เราสร้างขึ้น เก้าแปด มาจับคู่กับเลข ห้า เลข หก เลข เจ็ด ตัวเลข สาม ตัวจะได้เลข เก้าแปดห้า เก้าแปดหก เก้าแปดเจ็ด เราก็จะได้เลขเด่นนะครับ เลข เก้า มาตรงกับเลข เก้าแปด เป็นตัวเลข สอง ตัวของผลลาวพัฒนาในงวดวันที่ สาม ธันวาคม หกแปด แล้วก็เลข เก้าแปด นะครับ เป็นตัวเลข สอง ตัวในงวดนี้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เลข เก้าแปดเจ็ด นะครับ เป็นตัวเลข สาม ตัวในงวดนี้นะครับ มาดูในงวดต่อมาวันที่ ห้า ธันวาคม หกแปด นะครับ ก็จะใช้ตัวเลข สี่ ตัวในงวดวันที่ สาม ธันวาคม หกแปด มาหารกับเลข เจ็ด ตัวเลข ห้า ตัวจะมีเลข ห้า สี่ สาม หนึ่ง สอง นำมาจัดเรียงตัวเลขกันใหม่ จากจำนวนน้อยไปหาจำนวนมาก จะได้เลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลขเด่นจะได้เลข ห้า ตัวเลข สอง ตัวจะได้เลข ห้า สี่ ตัวเลข สาม ตัวจะได้เลข ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สี่ สอง ห้า สี่ สาม แล้วก็เราจะได้เลขเด่นเลข ห้า นะครับ มาตรงกับตัวเลข สอง ตัว ในงวดวันที่ ห้า ธันวาคม หกแปด แล้วก็เลข สอง ตัวคือเลข ห้า สี่ เลข สาม ตัวคือเลข ห้า สี่ หนึ่ง มาดูในวันที่ แปด ธันวาคม หกแปด นะครับ ก็ใช้ตัวเลข สี่ ตัวในงวดวันที่ ห้า ธันวาคม หกแปด มาหารกับเลข เจ็ด ก็จะได้เลข หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า หก นะครับ นำมาจัดเรียงจากจำนวนน้อยไปหาจำนวนมากเหมือนเดิม จะได้เลข ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เก้า เลขเด่นในงวดนี้จะได้เลข เก้า ตัวเลข สอง ตัวได้เลข เก้าหก ตัวเลข สาม ตัว เก้าหกศูนย์ เก้าหกหนึ่ง เก้าหกห้า แล้วก็จะมีตัวเลขกันนะครับ เก้าห้าหกห้า ตัวเลข สาม ตัว เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าหนึ่ง หกห้าศูนย์ หกห้าหนึ่ง เอาละครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมและผู้ที่กดติดตามนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ